ทุกคนคิดว่าชาวต่างชาติเวลาคิดถึงประเทศไทยเขาจะคิดถึงอะไรกันคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนคำตอบก็คงจะต้องเป็นต้มยำกุ้ง มวยไทยหรือว่าช้าง แต่เดี๋ยวนี้อีกสิ่งหนึ่งที่กลายเป็นของสร้างชื่อให้กับประเทศไทยก็คือซีรีส์วายค่ะ ซีรีส์วายเนี่ยไม่ได้มีความสำคัญแค่ในแง่ของการส่งออกวัฒนธรรมความหลากหลายเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับประเทศอย่างมหาศาล DITP Podcast กับไอวาดฝัน EP นี้จะมาชวนดู fun fact ที่น่ารู้ที่อยู่เบื้องหลังอุตสาหกรรมซีรีส์วายในประเทศไทยกันค่ะ Fun fact ข้อที่ 1 ไทยเป็นผู้นำคอนเทนต์วายในระดับโลก ประเทศไทยเป็นผู้ผลิตซีรีส์วายอันดับหนึ่งในเอเชีย แล้วในระดับโลกเราก็เป็นอันดับต้นๆนะคะ ปีที่แล้วไทยเนี่ยมีผลงานซีรีส์วายถึง 78 เรื่อง และคาดว่าปีนี้จะมีสูงถึง 99 เรื่อง ส่วนคอนเทนต์วายในตลาดบ้านเรามีมูลค่าเท่าไหร่หรอคะ ตีตัวเลขกลมๆ คือไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านบาทค่ะ Fun fact ข้อที่ 2 คอนเทนต์วายความนิยมที่ไร้พรมแดน ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ความนิยมของซีรีส์วายเพิ่มมากขึ้นจากปีก่อนๆ อย่างเห็นได้ชัด ที่เห็นได้ชัดที่สุดคือปี 2564 ที่กระโดดเพิ่มมาถึง 328%ถามว่าปี 2564 เนี่ยมีซีรีส์อะไรบ้าง ยอดเลยพุ่งได้ขนาดนี้ ก็จะมีซีรีส์อย่างเช่น นับ 10 จะจูบ Bad Buddy Series แค่เพื่อนครับเพื่อน หรือแปลรักฉันด้วยใจเธอ ภาค 2 ซึ่งซีรีส์เหล่านี้เนี่ยได้รับความนิยมอย่างมากในต่างประเทศ ข้อมูลจาก ditp เนี่ยบอกมาว่าซีรีส์วายสามารถตีตลาดต่างชาติได้มากมาย ประเทศที่ซีรีส์วายได้รับความนิยมมากที่สุดก็จะเป็นญี่ปุ่น ไต้หวัน อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และคาดว่าในปี 2567 จะมีการเปิดตลาดใหม่ คือประเทศในกลุ่มลาตินอเมริกาด้วยค่ะ Fun fact ข้อที่ 3 ไทยเป็นโรงงานอุตสาหกรรมแบบครบวงจร ซีรีส์วายของไทยเป็นอุตสาหกรรมที่เรียกว่า indigenous globally competitive หรือเรียกง่ายๆว่ารับจบตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ ต้นน้ำก็คือเขียนบทสร้างนักแสดงถ่ายทำ กลางน้ำก็คือการเผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆ การสร้างตลาดให้กับคอนเทนต์ ส่วนปลายน้ำก็คือส่งออก แล้วก็ออกแบบกิจกรรมที่ส่งเสริมการเข้าถึงของตลาดต่างชาติ เช่นการจัดอีเวนต์ แฟนมีตต่างๆ รวมถึงส่งเสริมให้นักแสดงไปมีกิจกรรมนอกประเทศ เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าต่างๆ อีกด้วย Fun fact ข้อที่ 4 จุดแข็งของตลาดไทยที่ไม่มีใครสู้ได้ ข้อนี้เนี่ยต่อยอดจากข้อที่แล้ว ก็คืออุตสาหกรรมซีรีส์วายของไทยจะไม่มีทางทำได้ครบวงจรขนาดนี้ ถ้าขาดการเปิดกว้างและการยอมรับของคนในชาติ ซึ่งจุดแข็งตรงนี้ทำให้อุตสาหกรรมซีรีส์วายของประเทศเราเนี่ยแข็งแรงมากๆ แล้วสามารถนำไปต่อยอดอะไรได้อีกหลากหลายอย่างเลยค่ะ อย่างเช่นการส่งเสริมสถานที่ท่องเที่ยวที่ปรากฏในซีรีส์ การทำสินค้าที่ระลึก การสร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทย ซึ่งส่วนนี้ก็สอดคล้องกับอีกหนึ่งจุดแข็งของเรา นั่นก็คือการที่ทั้งรัฐแล้วก็เอกชนเนี่ยจับมือกันส่งเสริมอุตสาหกรรมวาย เช่น การจัดตั้งคณะอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์สาขาภาพยนตร์ละครและซีรีส์เพื่อผลักดันอุตสาหกรรมในเชิงรุก และความตื่นตัวของผู้ประกอบการไทยด้วยค่ะ นอกจากนี้ภาครัฐอย่างกระทรวงพาณิชย์ก็มีส่วนร่วมในการสนับสนุนอุตสาหกรรมวายและยูริ ผ่านทางการลงนาม Memorandum of Intent หรือ MOI ผลักดันสินค้าและบริการไทยสู่สากล โดยมีการทำ MOI ทั้งกับบริษัท Be On Cloud ผู้ผลิตซีรีส์เรื่องชาย และบริษัท Idol Factory ผู้ผลิตซีรีส์เรื่องปิ่นภักดิ์โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างการรับรู้ และเพิ่มยอดขายให้กับสินค้าชุมชนของไทย ด้วยการนำเข้าไปอยู่ในซีรีส์ที่จะออกอากาศไปทั่วโลก ส่วนภาคเอกชนก็เริ่มเห็นสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นของคอนเทนต์วายทั้งการใช้พรีเซนเตอร์ที่มีความหลากหลายทางเพศ มาสร้างภาพลักษณ์ใหม่ๆให้กับแบรนด์ การเห็นตัวละครหลักที่มีความหลากหลายทางเพศ ปรากฏตัวในทีวีช่องหลักๆ การทำสินค้าที่มี diversity มากยิ่งขึ้น สิ่งเหล่านี้ล้วนช่วยส่งเสริมอุตสาหกรรมวายในไทยทั้งทางตรงอย่างเรื่องของมูลค่าตลาด และทางอ้อมอย่างการ normalize ความหลากหลายในสังคมมากยิ่งขึ้น จริง ๆ ปีนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งปีที่เราจะได้เห็นอุตสาหกรรมวายไทยเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดด โดยเฉพาะงานใหญ่ ๆ ที่ไทยจะไปเข้าร่วมด้วย อย่างการเจรจาการค้าในงาน Cannes Film Festival ที่ฝรั่งเศส หรืออย่างงาน Asian Contents Film and Market ที่เกาหลีใต้ ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่ไทยเราจะได้ไปปักหมุดอุตสาหกรรมใหม่ในระดับโลก ถ้าให้พูดตรงๆจากใจอายในฐานะของคนที่รักคอนเทนต์ entertainment อยู่แล้ว การที่ได้เห็นอุตสาหกรรมบันเทิงของไทย ไปสร้างสีสันใหม่ๆ ในระดับโลก เป็นอะไรที่ทั้งน่าตื่นเต้นแล้วก็น่ารอคอยชม เพราะมันไม่ได้มีความหมายแค่ในเชิงการสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนในชาติเท่านั้น แต่มันยังหมายถึงโอกาสในการสร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับประเทศด้วยค่ะ Think Trade Think DITP Podcast เปิดความรู้ เปิดความคิดเพื่อก้าวสู่การค้าระดับโลก